มามาฟังนิทานคุณธรรมของหนูกันเถอะ ฟังแล้วเลยข้อคิดเยอะ ฟังแล้วเลยข้อคิดเยอะ นิทานสนุกเชิญฟัง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนาดา ตั้งจิตถาวรกุล ชื่อเล่นชื่อว่าน้องชิงเทียน อายุห้าขวบ เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสอง เรียนอยู่โรงเรียนเอ็มพีเรียลพิจิตรสองภาษา วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง แม่ไก่กุ๊กสอนให้รู้จักรับ และให้เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ตัวฉันคือไก่ จำไว้ให้มั่น ส่งสำเนียงขัน ปะชันลูกคอ เช้าตู่กูร้อง พี่น้องนั้นหนอ รีบไม่หลังรอ ลุกตื่นทำกิน เอกเอกเอกเช้านี้อากาศดีจังเลยจ้ะ เอ๊ะ อากาศดีอย่างนี้ มีใครอยากกินมัฟฟินบ้างเอ่ย ฉันจ้ะฉัน ถ้าอย่างนั้นเราออกไปเก็บข้าวสาลีกันนะจ๊ะ สัตว์ทุกตัวในฟาร์มต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ละ ยกเว้นเจ้าวัวตัวน้อยที่บอกว่าฉันจ้ะฉัน แม่ไก่กุ๊กกับลูกวัวตัวน้อยก็เดินออกไปเก็บข้าวสาลีด้วยกัน ไม่ช้า แม่ไก่กุ๊กก็ได้ข้าวสาลีมา ก็เต็มตะกร้าเช้าวันถัดมา แม่ไก่กุ๊กจึงถามสัตว์ทุกตัวอีกครั้งว่า มีใครอยากกินมัฟฟินบ้างเอ่ย ฉันจ้ะฉัน ถ้าอย่างนั้นเรามาช่วยกันฝัดข้าวสาลีกันนะจ๊ะ สัตว์ทุกตัวในฟาร์มต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ละ ยกเว้นเจ้าวัวตัวน้อยลูกเป็ดตัวบ้านที่บอกว่า ฉันจ้ะฉันแม่ไก่กุ๊กจึงฝัดข้าวสาลีตกบ่าย แม่ไก่กุ๊กจึงถามสัตว์ทุกตัวจึงจึงชวนสัตว์ทุกตัวไปเก็บบลูเบอร์รี่ แต่ไม่มีใครช่วยแม่ไก่กุ๊กเลย แม่ไก่กุ๊กจึงนำบลูเบอร์รี่เข้าห้องครัว แม่ไก่กุ๊กจึง ล้างบลูเบอร์รี่ตอกไข่ ใส่นมใส่น้ำหวานและคนส่วนผสมให้เข้ากัน ไม่ช้ากลิ่นหอมของมัฟฟินหอมยวนใจชวนน้ำลายไหล สัตว์ทุกตัวในฟาร์มท้องร้องจ๊อกจ๊อก <laughs> เจ้าหมูจอมตะกละจึงเอ่ยถามขึ้นมาว่า เรากินมัฟฟินได้หรือยังจ๊ะแม่ไก่กุ๊ก ไม่ได้ แม่ไก่กุ๊กบอกว่าไม่ได้จ้ะฉันชวนพวกเธออยู่หลายครั้ง แต่พวกเธอกลับไม่มีใครช่วยฉันเลยแล้วจะมากินเฉยๆได้ยังไงล่ะ สัตว์ทุกตัว แม่ไก่กุ๊กยิ้ม แล้วบอกว่าไม่เป็นไรจ้ะฉันจะให้อภัยพวกเธอ เรามาช่วยกันทำความสะอาดห้องครัวกันนะจ๊ะสัตว์ทุกตัวในฟาร์มทำความสะอาดห้องครัวกับกินมัฟฟินเสร็จแล้วอร่อยและจิบน้ำชาระบายอย่างมีความสุข เรื่องนี้เป็นหนึ่งในคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่สอนให้รู้จักรับ และให้คนเรานั้นจะรับแต่ฝ่ายเดียวไม่ได้ต้องรู้จักให้ เพื่อความสามัคคีและประเทศชาติของเราค่ะ วันนี้น้องชินเธอขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ